สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์นำวัตถุมงคลมาให้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลของจังหวัดระยองครับ เป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่นิยมพอสมควรนะครับในภาคตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดระยองครับ เหรียญนั้นคือเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนพิศิษฐ์วิทยาครับ มาชมเหรียญกันครับนะครับ นี่คือเหรียญอนุสรณ์ครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ มีพระเกจิอาจารย์อยู่สองท่านนะครับ ท่านแรกคือหลวงพ่อชื่น วัดมาบข่านะครับ อีกท่านหนึ่งคือหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้านะครับ อันนี้คือระบุอยู่หน้าเหรียญนะครับ ด้านใต้ระบุว่า 2519 วัดป่าประดู่ระยอง มาดูด้านหลังเหรียญครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ และด้านบนระบุว่าอนุสรณ์โรงเรียนพิศิษฐ์วิทยาครับ นี่คือเหรียญนะครับ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนพิศิษฐ์วิทยาครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ